สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ของแม่แหลมก็เป็นตอนเช้านะคะ ตอนเช้าที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศแบบนี้ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะค่ะฝนตก แต่ว่าเมื่อวานช่วงเช้านี่ แดดเปรี้ยงเลยนะคะ ช่วงบ่ายๆฝนถึงตก แต่มาวันนี้ก็ครึ้มแต่เช้า เห็นมีพี่คนนึงนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ในในคลิปของแม่แหลมว่าร่องมรสุมพาดผ่าน ก็ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าครึ้มแต่เช้าแบบนี้ สายๆจะไม่ตกนะ ถ้าแดดตั้งแต่ตอนเช้าๆ พอสายๆอย่างเมื่อวานตอนบ่ายๆก็ตก ก็ต้องรอดูค่ะว่านี้มันจะตกไหม ตอนนี้ก็อยู่ที่นาค่ะ นาก็จะรกประมาณนี้แหละค่ะ ยังไม่ได้ ตัดหญ้าเลย เพิ่งลงมาจากภูเขานะคะ วันนี้ลงมาฝั่งนาของ ตัวเองนะคะ ลงมาจากหาเห็ด เป็นภูเหล็กไฟอีกซีกหนึ่งด้านหนึ่งนะคะ ที่เป็นตรงกับที่นาของเราก็เลย เป็นบรรยากาศมุมสูงนะคะ ก็เลยทำคลิปให้ดูบรรยากาศ ตอนเช้าๆจะมีเสียงเขียดเสียงกบร้อง ระงมเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งภูผาแอกนะคะ ที่นาของแม่แหลมก็จะอยู่สูง ก็จะทำให้เห็นมุมไกลๆ ฝั่งโน้นก็เป็น ภูหลวง ภูผาเหี้ยหมู่บ้านอยู่ฝั่งโน้นค่ะ ตอนนี้คือรอตาสิงห์นะคะ ออกมารับเราแต่เห็นแต่รถมอเตอร์ไซค์ ตัวเขาไม่รู้ไปไหน เรียกตั้งนานก็เงียบกริบนะคะ ต้อง รอเพราะว่าตาสิงห์นี่ไม่พกโทรศัพท์ ไปไหนก็ไม่ยอมพกนะคะ ไม่รู้เป็นอะไร บางครั้งเราก็โมโหเหมือนกันต้อง ได้ไปตาม ได้ไปตามหาแทนที่อ่ะเราจะใช้โทรใช้อะไร ก็จะไม่ค่อยยอมพกโทรศัพท์ อันนี้ก็ไม่รู้ไปไหน แม่แหลมลงมารอตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ยังยังไม่เห็นอยู่ นั่งไปนั่งมาก็เลยอาทำคลิปสักหน่อยนะคะ ทำคลิปให้ดูบรรยากาศตอนเช้า แล้วก็อาจจะพามาดูกล้าของแม่แหลมนะคะ กล้าที่เราหว่านไว้แล้ว ประมาณสิบวันแล้วนะคะนี่ ปีนี้จะหว่านเร็วหน่อย เป็นกล้าเป็นข้าวข้าวที่แม่แหลมเคยทำคลิปอะค่ะ ข้าว ที่ชาวบ้านเราเรียกว่าข้าวเตี้ยนะคะ ตอนนี้ก็สิบวันแล้วนะคะ นี่สิบวันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้หว่านปุ๋ย คันนาก็จะรกนะคะ คือยังไม่ได้ตัด คืองานเยอะมากยังไม่มีเวลาเลย ตอนนี้ก็รอตาสิงห์ ไม่รู้ไปไหน ถ้ารออีกสักยี่สิบนาทีไม่มานี่เราคงจะกลับไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับออกมารับเขา น่าจะไป เอาดูอะไรบนเขาหรือเปล่าเนาะ เนี่ยค่ะกล้านะคะสิบวัน เดี๋ยวได้ยี่ยี่สิบวันเราถึงจะหว่านปุ๋ยนะคะหว่านปุ๋ยกล้า ก็คือกล้าหนึ่งเดือนนะคะ หรือ หนึ่งเดือนครึ่งประมาณนี้ค่ะ เราก็ดำได้แล้ว ของของแม่แหลมปีนี้น่าจะอ่า หว่านก่อนคนอื่น หรือเปล่านะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ส่วนมากก็จะเห็นเพิ่งหว่านนะคะ ของเรานี่น่าจะหว่านก่อน เนี่ยค่ะ ข้าวเตี้ยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆแค่นี้ละค่ะ ให้ดูบรรยากาศตอนเช้าที่ ครึ้มฝนนะคะ ภูเหล็กไฟจะอยู่ฝั่งนี้เด้ออยู่ฝั่งสวนยางแม่แหลมนี่ละค่ะ มองมุมนี้ก็เหมือนเตี้ยๆนะคะ ด้วยความที่ที่นาของเราอยู่สูง ก็จะทำให้ภูเหล็กไฟเหมือนใกล้ๆแล้วก็เตี้ย แต่เวลาเดินขึ้นไปจริงๆก็สูงเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ คอยอดูคลิปให้แม่แหลม ดูโฆษณาให้แม่แหลม แล้วก็ติดตามแม่แหลมกดไลค์ให้ทุกคลิปทุกคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ